ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชล คนอีสานครับ วันนี้หนุ่มเมืองชลก็พามาเดินเด่นทะเลครับ มาชมท่าเรือแหลมมณีหาย ชมบรรยากาศท่าเรือแหลมมณีหายบรรยากาศเย็นๆยามมื้อแลง ห้าหกโมงแลงครับ เป็นบรรยากาศ เย็นๆครับ มา จอบเบิง ผู้นักท่องเที่ยวหลายเลยครับคนนี้ครับนักท่องเที่ยวหมู่นี้คือหลายเถอะวะ เบิ่งที่ครับ เห็นบ่ครับ ผู้นักท่องเที่ยวหลายครับมื้อนี้ นักท่องเที่ยวกำลังจะออกก็มีกำลังจะเข้าก็มี คือ คุณครับเพิ่นเตรียมขึ้นเรือ ครับ โอ้มีเสียงเพลงครับมันคือสิ ปกติลิขสิทธิ์เนาะผมบาน <laughs> มีเสียงเพลงห่อยๆอยู่ อ้าวเพลงก็จังว่ากันละ มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับบรรยากาศ เย็นๆลมเย็นๆยามมื้อแลง พระอาทิตย์ กำลัง แดดลมลมตก เป็นบรรยากาศ ทาง แหลมมณีหาย ท่าเรือแหลมมณีหาย พัทยาครับ ก็นักท่องเที่ยวก็เป็น มีภูเขาผู้ออกครับกำลังจะออกไปก็มีจะไปเกาะล้านครับกำลังจะเดินทางไปเกาะล้าน ครับ กำลังจะขึ้นเรือก็มีผู้ลงเรือก็มีผู้เขาผู้ออกครับ สวนแดงสวนง่ายเพิ่นว่า ตามภาษาอีสานบ้านเฮา <laughs> สวนแดงสวนง่ายผู้เรือกำลังเข้ามารับผู้โดยสารครับ โอ้เสียงเพลงครับ ผมสิไปแก่เพลงยังไงเนาะบ้านนี้เนาะ ครับเป็นบรรยากาศ ลมเย็นๆอากาศเย็นๆแดดลมลมตก นี่ก็เป็น ลานจอดรถรถบัสรถตู้รถทัวร์นะครับผมมารับผู้โดยสาร และมณีหายปุ่นครับก็นักขึ้นรถกันสนั่นอยู่ครับ ผู้ลงก็มีผู้ขึ้นก็มีป้าดมาหลายแถวว่ามื้อนี้บ่ แรงมื้อนี้คือหลายแถวว่า เนาะครับเนาะ แรงมื้อนี้หลาย เป็นบรรยากาศในมื้อแรงเย็นๆ
นี่ไงล้มเป็นรูแบบนี้เลย นั่นเราสวย
คนเดินไปเดินมา ผู้เข้าก็มีผู้ออกก็มี ผู้อ้อแอกันอยู่มองซื้อตั๋วซื้อบัตรพุ่นครับ อ้อแอกันหลายอยู่ครับแต่ว่าหนุ่มเมืองชลคือสิบ่ย่างไปฮอดพุ่นดอก เอาเก็บภาพบรรยากาศแถวๆในช่วงนี้ให้พี่ให้น้องชมเนาะ ครับเนาะ พามาชมบรรยากาศ เย็นๆยามมื้อแลง เบิ่ง ไปเบิ่งทางเขาพุ่นครับ วิว บนเขาเนาะ เบิ่งครับ นี่แหละครับ ท่าเรือแหลมมณีหายจุดชมวิวพัทยา ซิตี้ นะครับ หนุ่มเมืองชลก็เคยพาขึ้นไป ชมวิวอยู่ช่วงนั้นแล้ว มื้อนี้คันบ่ค่ำก่อนก็ คันบ่ได้บ่อันนี้ก่อนก็สิพาลงมาอยู่ครับ โอ้จะพาจะพาขึ้นไปชมอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไป ไปอีกมุมหนึ่งของเมืองพัทยาครับโอ้เสียงเพลงครับ ผมก็แย่แล้วแนวนี้ สงสัยคลิปนี้สิบ่ได้เปิดสร้างหลายๆมันสิมีเสียงเพลงครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งเอา คนครับนักท่องเที่ยวกำลังย่างเข้ามาครับโอ้ยหลายแล้วครับ ลงเรือมาเด้บางหันเรือเขา ผู้กำลังเสียวออกไปก็มีครับหลายครับ ครับ เห็นบ่ครับ พามาชม บรรยากาศ งามๆครับ วิวงามๆวิวสวยๆงามๆท่าเรือเนาะครับเนาะ ท่าเรือแหลมมณีหาย ครับ ฝ่ายทางนั้นเพิ่นกำลังเฮ็ดสร้างเรือใหม่ กำลัง เตรียมเรือไว้ รับนักท่องเที่ยวเป็นเรือสำราญเพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นรูป เรือรูปโรงแรมมีหยังสักอย่างเพิ่นนี่ล่ะเรือใหญ่เพิ่น สงสัยเป็นบริษัทฮอลลีวูดเพิ่นจัดครับ อันนี้ก็เป็นผังเมืองพัทยา ในช่วงหนึ่งช่วงนั้นก็เป็นพัทยาเหนือครับ โซนนั้นจะเป็นพัทยาเหนือครับก็สิเป็นโซน โมโมโหมาด บางหรือว่าเป็น หน้าเกลือครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นโซนพัทยากลางครับพัทยากลาง เส้นทัน เส้นทันครับนะเส้นทันบางครับชื่อนี้ครับเส้นทัน แถวๆนี้ช่วงนี้เป็นพัทยาใต้ครับช่วงนี้เป็นพัทยาใต้ท่าเรือแหลมมณีหายนี่ก็สิอยู่พัทยาใต้ครับ พัทยาใต้มอง ไก่ที่พักหนุ่มเมืองชลนี่แหละครับหนุ่มเมืองชลก็พักอยู่ข้างหลังนี่ครับข้างหลังตึกสูงๆนี่ครับ หนุ่มเมืองชลก็ เลยมีโอกาสได้ลงมาทะเลมื้อนี้ พามาเยี่ยมชม มาชมบรรยากาศ เย็นๆยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ โอ้ยมีเสียงเพลงครับสงสัยล่ะสงสัยสิบ่รอดอ่ะผมนี่ครับเพลงเพิ่นเปิดอยู่นี่ครับ เพิ่นสิมีร้าน นั่งดื่มครับว่าร้านนั่งดื่มนี่ ปิดที่สองครับ ที่สองหรือที่สี่ล่ะคู่มื้อนี่แต่ว่าปิดที่สองร้านนั่งดื่มเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นท่าเรือท่าจอดซ่อมเรือ อ่าท่าโมดิฟายเรือ ไป ลงมา